ทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทสามรางวัลหน้างานหน้าเวที
ฮะ
กฎกติกาคือว่าพี่น้องจะต้องมีฝาเอ็มร้อย
เออล่ำก่อน เออไผสิล่ำเนี่ยล่ะ
เขียนชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรหยอดลงไปในกระปุกนะครับกระปุกกินต่างได้เลย
ไผสิล่ำเนี่ย หมอแคนมีอยู่
นะครับช่วงห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มโดยประมาณนะครับหัวหน้าบอยศิริชัยถึงมามอบความสุขให้พี่น้องขนาดคอนเสิร์ตจับรางวัลมอบรางวัลให้พี่น้องแฟนคลับเป็นเด็กหน้าเวทีครับเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรใส่ฝาเอ็มร้อยบีบแน่นๆลงไปเลยพี่น้องครับท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทสำหรับค่ำคืนของวันนี้หนึ่งฝาหนึ่งสิบพี่น้องครับสิบฝากับสิบสิบพี่น้องหนึ่งพันหนึ่งคนบ่จำกัดจำนวนฝาเด้อนะครับ ขอกราบเชิญคณะผู้นำนะครับหลังเวทีตอนนี้ครับตรงเข้าไปอาทีพระเดชพระคุณหลวงคอนะครับหลวงตาไทยนะครับตอนนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับศิลำทรงสการลำอาลัยลำถวายเสียงต่อพระเดชพระคุณหลวงคอนะครับเพื่อเป็นการแสดงการไว้อาลัยนะครับต่อพระเดชพระคุณหลวงคอนะครับกับงานแสดงมุทิตาจิตหลวงตาไทยนะครับพระอธิการสมจิตเตธาธโมนะครับ
โอ้ยอีเปีย
ขอกราบเรียนเชิญบนเวทีหลังเวทีได้เลยครับตอนนี้ครับ แล้วก็ยังมีทีมศรีจันทร์พี่น้องครับทีมศรีจันทร์ผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการปกติพี่น้องสื่อตามร้านค้าทั่วไปนะครับร้านเซเว่นอีเลเว่นร้านกิ๊บแอนบอยนะครับร้านบาสารร้านค้าสนามทั่วประเทศพี่น้องซื้อซองละสามสิบเก้าบาทเมื่อนี้จำได้พี่น้องอาหารนาเวทีเอื่นว่าเอาให้พี่น้องทดลองใส่อะไรเด็กนะครับเพราะว่าให้พี่น้องในราคาบ่แพงนะครับมาใส่กล่องไปแล้วนะครับในกล่องมีสามซองสามซองหนึ่งร้อยบาท พี่น้องลองซื้อไปใส่เบิ้งนะครับช่วงนี้อากาศหนาวหนาแห้งหนาแตกหนาลอกนะครับหนาบ่ขอแป้งบ่ขอครีมนะครับพี่น้องลองซื้อครีมศรีจันทร์ไปใส่ลองเบิ้งวันนี้เอามาฝากพี่น้อง
พอครับพอครับข้างพี่ครับ ข้างพี่ครับ
พี่น้องลองซื้อไปใส่ลองเบิ้งนะครับซื้อใส่นี้เราบอกก็นะครับครีมศรีจันทร์ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นยาวนานเจ็ดสิบสองชั่วโมงครับ
เพิ่นว่าสิให้มาเพิ่นว่าให้แก่อยู่เด้
เพิ่นอ้อมไว้บ่ให้คนเข้าครับหลวงปู่เพิ่นมาบอก
ล่ำให้เพิ่นเบิ่งหั่นนะ
เอาเอาแค่แค่ลูกไม่ออก
แก้ข่าวไว้บอก
ลำแล้วเราก็มัดคืน
เออลำแล้วก็มัดคืนแหมพ่อ
ไม่ไม่ไม่มันมันมันมีตรงแก้ตรงนั้นบ่ ก็ออกข้างหนึ่งก็ได้
เอาออกข้างเดียว
อ๋ออันนี้เขาเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเนาะหลวงตาไทย
อืม
แม่นบ่พ่อ อันนี้เป็นรูปเหมือนเราแต่ว่าเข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 าเผามือมือว่านนี่ดิ อืมอืมอืม
อืม
มันก็ได้เป็นงานแสดงมุทิตาจิตเนาะ
บ่บ่เปิดก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีหลวงพ่อแล้วอยู่
อันนี้พัดลมอิหยังพัดลมเราติ เจ้ พัดลมเราเบิดติเนี่ย อือ ทีมวงเรานี่แม่นบ่ คือหลายแท้
ไปหรอนี่มันนั่น
เปิดบ่ได้ติวะ
มันเราปิด
หม้องเปิดอยู่ไสติ มาแล้วมาแล้ว หัวหน้ามาแล้วจ้า
วันเดือนปีแทงทาง มองให้เห็นฟังนายฟังในใจว่าเมื่อหอดปานสุนทรก่อฟ้า มันบ่ลองกินบ่ได้ มีตกฟังกับต้องลาย มันทรมานหลอกคำเพียได้หลอกลวงหัวแก้ว แก้วกับคนซ้ำซ้ำ อะไรยังปิดบังอยู่ อกกระสันหัวหู หาทางออกก็ได้ไผสิแก้ซอยพนา สายแดงหัก จากเมื่อได้สิแต่ทางความลับสิปากโก น้ำตาหยดลงทางนั้นยังที่ขวัญหู แสนอดสู้ทำอีกัน กุหลาบนางนั้นยืนมา ทั้งสงสารลูกอยู่ ทอง กำแพงกอง หอมหา นี่นา
ลำถวายเสียงน้องตาสุวรรณศิลปินนางเอกหมอลำใจเกินร้อยนะครับนำถวายเสียงต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงตาไทยนะครับพระอธิการสมจริงเป ชะธรรมโมนะครับวันนี้ก็จะเป็นพระเอกตาพัฒนาของศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยเป็นผู้ล่ำถวายเสียงต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านต่อไปครับ
หันสะดงลงคอย ไก่คำเตยแต่ มองเห็นแสงสุริยะเงียบลงหอยาง สักตัวนี้กูน่าหน่อยขึ้นของสอนกู บินน้ำกันเป็นหมู่เขาคู่ขันอ้างห้องเสียงก้องดอกบัว มวนเมฆไฟไว้ตรงลงเอ ลมพัดเย็นหนาวมาจนว่าทิ้ง กระดา เดินตามทางเมื่อบาททุกไทยสารขอเป่า ขึ้นเทวันขอขี่สา คืนบา แล้ว โอ้ นี่โล
พระเอกตาพัชรกรลำถวายเสียงต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเอกตั้มของหมอลำ ตั้มสุภชัยพระเอกจากชัยภูมิ ลูกพ่อพญาแล
สายสัมพันธ์นิรันดร์ยิ่ง ความมั่นแก่นแฟนชายหญิง ยังคงไว้ในความห่วง แม่นเวลาพาลวงดวงทำให้บ่เปลี่ยนปี ยังยินเอื้อทุกเมื่อวอน เสียงปรบมือคือสิ่งตอน แฟนแฟนปอนก็มีสุขเย็นซาซึ้งลืมถูกบัดลำคอยเสียงรอยยิ้ม บัดยังยินกระแสตามบ่หวั่นคอยยังรอลำลูกหลานผู้แสดงลำฉันติดตามทุกฟังเรื่องเพียงย่อยอมรับของสวง ความหักแฟนเปรียบดังบัว เน่าดวงคณิงหา ความเมตตาคือเทียนทองส่องแยงบัดยามกล่าว บ่สูงเบาคือเป็นจ่าพอแสงมาสุธาสื่อ ไม่ตีเก่ายังยาวยืนแสนวันคืนบอนห่าง ภวังนอง กล่อมทำไม เจริ ลง
ลำถวายเสียงจากพระเอกต่ำซุปเปอร์ชัยผู้บ่าวจากชัยภูมิอีกหนึ่งคนนะครับนางเอกจากนครพนมน้องแนนรัญญาพรเป็นผู้ล่ำอาไล่ถวายเสียงต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอธิการสมจินเตชะธรรมโมครับ
ให้คำกองข้าลงลอง สองหาก่อนน้อง ต่อ แม่ละพ่อผู้พันทาเวลา ยังแต่เพิ่นพอ ลำบดีมีวันดอยอดแค่ซอยได้เที่ยวตาม แฟนติดตามแต่แล้วหนุนอุ่นกำลังเหียมลน วัดป่าวงบ่มนขี บารมีบ่อาจ จันทราแจงงามแสงบัดนั้นแย้งแผ่นลายมือดอกเสียงสูง ใจผู้ลำจนว่ามุ่งมองคนยังแต่งอี ผู้ดีเกิดอะไรนับเพิ่นสร้างให้ดังกอง อดสามองผู้ยังลา ฝากเสียงมายามลง ลอย เสินถูกห่างหันมามองที่เป็นห้องมือหัวเอกอสูรแค่ตั้งแต่ดวง กันบุญพาเป็นสาพวงไว้วันวงอาเซเธอ ศรัทธา ลังใส คือไปหวังคงดังด้วย คันสินสวยคงนอนดิน วินเมา บ่หู เลียง สิบนิ้วยืนยอดเอียงเป็นเป็นเฮียงอย่าปล่อยวาง
หนูมาสองเพลงเอาก่อนนะครับขอล่ำก่อนหาไล่นะครับทรงสการโมนีเป็นการแสดงมุทิตาจิตต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับมาสองเพลงตอนนี้เลย
เอามาจะไปไว้ ซื้อให้แน่ ปวดเหี่ยว แล้วจะไปมองนางเด้อ
น้องเองมาเอาแต่สนุกสนุกหัวใจ มีเกลือไหลกินก่อนครับมีเกลือไหลกินก่อนทิ้งทุกก่อนอาบเริ่มเดินกันไป อาตมามาพ่อแม่ผู้เราแก่เสียอกเสียใจ อาอาและใจนะคนเขามีทางจะเอาหน้าไว้ได้พี่เองก็ได้แค่ใจพี่เองก็ได้แค่ใจต้องก็ทำไปเรื่อยเพราะแค่นี้ก็ยาที่เป็นแนวนี้เด็กคุณสติคนไปที่ตา มันให้เขาก็ให้คนตาที่ตาในวันเพียงเกียงบักไปก็อยากได้หัวเกียงบักไปก็อยากได้หัวอันก็ต้องเกียงหัวเกียงเดินปีกหักลอยเวิร์สิเดิน สิเดิน
เอามาจะไปไว้ ซื้อให้แน่ ปวดเหี่ยว แล้วจะไปมองนางเด้อ
เป็นการล่ำมาไล่ก่อน นะครับถวายต่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ